น้ำตาเทียมคือสารที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ดวงตา มาช่วยทดแทนน้ำตาของเรา เพื่อบรรเทาอาการตาแห้ง และระคายเคืองตา โดยปกติดวงตาของมนุษย์เราจะมีการกระพริบตานาทีละ 10-15 ครั้ง เพื่อให้น้ำหล่อลื่นเลี้ยงลูกตามาฉาบดวงตา สำหรับคนที่รู้สึกเคืองตา ฝืดตา หรือรู้สึกเหมือนมีฝุ่นระคายเคืองตาอาจจะมาจากภาวะน้ำตาแห้ง หรือ Dry eye ซึ่งการใช้น้ำตาเทียมหยอดตา จะช่วยทำให้รู้สึกสบายตาและลดอาการดังกล่าวได้ แล้วใครบ้างควรใช้น้ำตาเทียม ผู้ที่ควรใช้น้ำตาเทียม คือกลุ่มคนที่มีปัญหาน้ำหล่อลื่นเลี้ยงลูกตาแห้ง มักพบในผู้สูงอายุที่ต่อมน้ำตาทำงานลดลง คนที่ทำงานกลางแดด ถูกลมพัด หรือทำงานในอากาศร้อนและแห้ง และกลุ่มคนที่ทำงานกับจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน อาจใช้สมาธิในการทำงานทำให้มีการกระพริบตาน้อยกว่าปกติ ดังนั้นเมื่อรู้สึกเคืองตาหรือแสบตา ให้หลับตาพัก 3-5 วินาที เพื่อให้น้ำหล่อเลี้ยงลูกตามาฉาบให้ความชุ่มชื้น แต่หากอาการยังไม่ดีขึ้น อาจจำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมเพื่อบรรเทา น้ำตาเทียมที่มีขายอยู่ในปัจจุบันมีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิด ได้แก่ ชนิดสารละลายที่ไม่ใส่สารกันเสียในรูปแบบกระเป๋อเล็กๆ ซึ่งควรใช้ให้หมดภายใน 1 วันหลังเปิดใช้ และชนิดสารละลายที่ใส่สารกันเสียมี 2 รูปแบบคือ แบบขวดและแบบหลอดที่สามารถใช้ได้นาน 1 เดือนหลังเปิดใช้ โดยการเลือกใช้จะขึ้นอยู่กับความสะดวก การใช้น้ำตาเทียมให้ปลอดภัย ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ และควรใช้ตามคำแนะนำบนฉลากอย่างรอบคอบก่อนใช้ วิธีใช้น้ำตาเทียม ควรล้างมือให้สะอาด เงยหน้าให้อยู่ในตำแหน่งที่ถนัด จากนั้นค่อยๆดึงเปลือกตาล่างลงมา เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับหยอดน้ำตาเทียม กะตำแหน่งให้ปลายขวดน้ำตาเทียมห่างจากดวงตาพอประมาณ จากนั้นค่อยๆหยดลงไป ใช้ปริมาณตามที่แพทย์ได้แนะนำไว้ โดยทั่วไปจะใช้ประมาณ 1-2 หยด หลังจากที่หยดน้ำตาเทียมเรียบร้อยแล้ว ให้หลับตาไว้ประมาณ 1-2 นาที ก้มหน้าลงเล็กน้อย เพื่อไม่ให้น้ำตาเทียมไหลออกจากดวงตาเร็วเกินไป แล้วจึงเช็ดน้ำตาเทียมส่วนที่ไหลออกด้วยผ้าหรือกระดาษชำระที่สะอาด ควรระมัดระวังไม่ให้ปลายหลอดน้ำตาเทียม สัมผัสกับดวงตา ผิวหน้า หรือส่วนใดของร่างกาย เพราะอาจทำให้ปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรีย จนทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้ โดยหากมีความจำเป็นต้องใช้น้ำตาเทียมร่วมกับยาหยอดตาชนิดอื่น ควรเว้นช่วงให้ห่างกันประมาณ 5 นาที ควรเก็บน้ำตาเทียมไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 15-30 องศาเซลเซียส และห้ามเก็บในช่องฟรีซ สำหรับผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์ควรถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อน จึงค่อยหยอดน้ำตาเทียม ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วจึงค่อยใส่คอนแทคเลนส์กลับไป เพราะการใช้น้ำตาเทียมที่มีสารกันเสียอาจทำให้คอนแทคเลนส์เปลี่ยนสี หรืออาจทำลายเซลล์เยื่อบุกระจกตาได้ จึงควรเลือกน้ำตาเทียมที่เหมาะสำหรับใช้กับคอนแทคเลนส์โดยเฉพาะ หากใครที่เคยมีประวัติแพ้น้ำตาเทียม ควรหลีกเลี่ยงหรือปรึกษาจักษุแพทย์ก่อนการใช้ หรือหากมีความผิดปกติ เช่น น้ำตาไหล ตาแดง คันตา ตามัว หรือเคืองตา ปวดตา หลังจากการใช้น้ำตาเทียม ควรหยุดใช้ และรีบไปพบจักษุแพทย์นะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านดวงตาได้ที่ ศูนย์จักษุโรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 7370 7371